มากันอีกข่าวเหมาะสำหรับคุณพี่ปอของเรามากเลยนะคะเพราะว่า tattoo นั่นเองนะคะคนที่มี tattoo อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะทุกคนเนี่ยจะโดนกีดกันไม่ให้เข้าสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะซาวน่านะคะแต่ล่าสุดนะคะเขามีเรือสำราญมาให้เลยนะคะจัดให้ผู้ที่มี tattoo ได้ไปสำราญ swimming โชว์ tattoo กันเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับคนที่นิยมศิลปะบนเรือนร่างอย่างการสักนั้นนะคะต้องเจอมาโดยตลอดก็คือการห้ามไม่ให้คนที่มีรอยสักนั้นใช้บริการสระว่ายน้ำสาธารณะในบางพื้นที่ อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นนะคะก็มีการสั่งห้ามไม่ให้คนมีรอยสักเข้าใช้บริการสระว่ายน้ำออนเซ็นหรือแม้กระทั่งชายหาดบางแห่งด้วยเหตุผลที่ว่ากลัวโรคติดต่อที่มาจากเข็มสักและทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่ดีเนื่องจากรอยสักที่ญี่ปุ่นนั้นสื่อถึงพวกยากุซ่า แต่ตอนนี้ค่ะเหล่าคนที่รักการสักนั้นได้เฮกันทั่วหน้าแล้วนะคะเมื่อมีการเปิดบริการเรือสำราญสุดหรู Ink or Swim ให้เหล่าคนชอบสักนั้นได้มีประสบการณ์ล่องทะเลแบบไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนเพราะออกแบบกิจกรรมทุกอย่างมาเพื่อคนนิยมรอยสักโดยเฉพาะเลยค่ะ เรือนี้นะคะจัดอีเวนต์โดย Rebel Ink นิตยสารชื่อดังเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของคนชอบสักซึ่งการออกทริปครั้งนี้นะคะทุกคนก็จะได้เจอกับศิลปินนักสักชื่อดังในอเมริกามากมายอย่างเช่น Tattoo Baby จากรายการ Spike TV's Ink Master Amy Nicoletto จาก La Ink และ Chris Torres ผู้ได้ฉายาว่า Bad Boy of the Tattoo Industry จากการเปิดร้านสักลายแบบยุคเก่านะคะ Red Lake Devils ใน Brooklyn ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากสำหรับนักสักนั่นเองค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะสำหรับคนที่ชอบการสักที่จะได้สักกับช่างชื่อดังระดับโลกแถมยังมีส่วนลดพิเศษนอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมให้เข้าร่วมมากมายเช่นการประกวดรอยสักการประกวดสาวงาม Miss Ink or Swim การถ่ายภาพแฟชั่นรอยสักขึ้นปกนิตยสารฟรีๆ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีกิจกรรมความบันเทิงทั้งปาร์ตี้เปิดแผ่นโดยดีเจชื่อดังปาร์ตี้ริมชายทะเลที่โกซูเมลหรือใครนะคะที่ตอนนี้ไม่มีพื้นที่บนตัวให้สักแล้ว ก็สามารถสนุกไปกิจกรรมบนเรือได้ทั้งการว่ายน้ำในสระและสระน้ำวนที่แตกต่างกันถึง10แบบ เล่น Flow Ride นะคะเครื่องจำลองการเล่นเซิร์ฟสนุกกับการถ่ายรูปตัวการ์ตูน The DreamWorks Experience ชมภาพยนตร์3มิติในโรงภาพยนตร์สุดหรูเข้าสปาผ่อนคลายชมการแสดง Burlesque ชมการแสดงละคร Broadway Musical เรื่อง Saturday Night Fever ไต่หน้าผาจำลองเล่นสเก็ตน้ำแข็งหรือจะมีการเข้าคาสิโนสไตล์ลาสเวกัสก็มีให้บริการค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเลี้ยงอาหารสุดหรูครบทุกมื้อและยังมีร้านอาหารนานาชาติให้เลือกชิมอีกมากมายทั้งหมดนี้นะคะเสียค่าโดยสาร970 ดอลลาร์หรือประมาณ 32,000 บาทเท่านั้นค่ะ เรือนี้นะคะจะออกเดินทางในวันที่ 16 ถึง 20 เมษายน ปี 2015 ทุกคนก็จะมีประสบการณ์สนุกสุดเหวี่ยงเต็มที่ 5 วัน 4 คืนบนเรือสำราญสุดหรู Royal Caribbean's Liberty of the Seas ออกเดินทางจาก Fort Lauderdale นะคะในฟลอริดาไปยังเกาะโคซูเมลในเม็กซิโก กิจกรรมเรือสำราญสำหรับคนชอบสักนี้นะคะแม้จะดูเป็นกิจกรรมเฉพาะกลุ่มแต่ทางพอล แกมบิโนบรรณาธิการบริหารของนิตยสาร Rebel Inc. ก็เผยว่าที่อเมริกานั้นนะคะ 20% ของประชากรทั้งหมดมีรอยสักอย่างน้อย1ลาย เขาก็เลยคิดว่ากิจกรรมนี้จะเรียกลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ โอ้โห ดูสนุกสุดเหวี่ยงกันเลยนะคะ พี่ปอสนใจไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ เดี๋ยวน้องจ่ายให้ก็ได้นะคะ แต่ว่านะคะต้องอย่าให้เรือจมนะคะ เพราะว่าคนสักจะหายไปครึ่งโลกเลยสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กับ High Soul Happenings และชุดพิธีกรวันนี้ขอขอบคุณเข็มอิสระค่ะสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อ้าวยังไม่ทันไปเลยแช่งละ
นี่กะจะไปเหรอเนี่ย
ยังไงเนี่ย
เขาไม่ได้แช่งเขายกตัวอย่างพูดเล่นๆพูดเล่นๆอ่ะเดี๋ยวเบรกนะคะ กลับมานะคะ กับ True Visions Update ของเราค่ะ